แจ้งกาดองเด้อ
พ่อหนูชอบสาวตอม
เอากีบมาก
อืม
ต้องฮะ
ว่าแต่ง ชอบสาวตอมกับสาวจี
เออดีมคือลิซ่าเลย
บอก
ตามเป็นสีมันหันไปเป็นสีทอง
อันนั้นลิซ่า
เออ
อันนี้ลี่ยัง
ลิซึม
ลิซึม
มาชื่อว่าแอลกอฮอล์ลิซึม
แอลกอฮอล์ลิซึมตอนนี้
โอ้
โอ้เจ้า
บ่แล้วง่ายบ่
บอค่ะเพราะว่าสร้างโบเต็งให้จะเชื่อ
แต่พี่ละดีผู้เดียวกับ 3 ชั่วโมงแล้วเนาะ
ยามใดสิขึ้น กล้องนำหมู่
พี่ละดีผู้เดียว3 ชั่วโมงแล้ว
แต่งหน้าเนี่ย
แมน
เอาหมดเท่านี้เหรอ
หนากับผมนี่
เบิ่งอยู่นี่มันแม่น3 ชั่วโมงนี่ข้อยว่ามันตั้งแต่
อ่ะ จนได้พักกินข้าวว่าธรรมดาเด้
11 โมงเช้ามันก็สิบ่พู้นแหละบ่าย 3พู้นติ
แอนโมบอไทย
แต่งคักแต่งแหน่
เยอะอะไร
เอามา
เอา
แต่ยังเพิ่มแม่นบอก
หมอ ล่าสุดมาขอแล้ว
อ๋อแล้วว่าให้ทายหลุม
สกัดดาวอยู่แต่น้องสุรคนไหม
พี่น้องก็เลยหนีเลยขออภัยด้วยพี่น้องด้วย
ชาแบตบอกแบต
ใจยังเพิ่มก็ดี
เอาแบบสำรองเบิร์ด
ก็มีแบบ ยายมีแบบบ่มีแบบสำรองบ่
โอ้ยจิกหัวตบเลยเหรอ งงมาก
เอามาให้ผู้ใหญ่บ้านจัก ทรงแหน่เด้อทรงผม
เออได้ได้
พ่อพ่อส่งแยกกบจิล่ะ
เอาส่งเกาหลีบอก
บอเราส่งแยกกบ
โอ้เกาหลี
เอาเกาหลีแบบว่าอันนั้นสิมีอันนี้มาก
<laughs> โอ้
มือแรงสร้างว่างได้มือแรง
ว่างบ่
มือแรงสร้างว่างสิส่วนสร้างไปจวด
โอ้
อ้ายมือแรงบ่อยเมียง่ายเด้อ
น้องงูเสื้อพลพส่งวันไหนสัญญายา
แรงบ่อยเมีย
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
อยู่ต่อ
พร้อมเดี๋ยว
อยู่ต่อตัวเนาะบ่ได้มาแต่ว่าจักเดือนแล้วกินฮอดเด้
<laughs> คิดฮอดหมู่ติ
นะ
หลายเดือนแล้วว่าพี่เนาะ
แม่นบ่เห็นหน้าเห็นหนวดจัก
งานเพิ่นอั่งบ่
อ่า
เที่ย
คืองามเลย <laughs> มาใส่งามเลย
เอาเดียวเอานี่เนาะ
ใช่ล่ะ
ผมยาวเมื่อแรง
เอามาลองเบิ่งดู
มาที่พ่อเอาไหม
พี่ พ่อเข้ามา
ไม่
ใส่
พ่อใส่แล้วพ่อก็ไปยืนเกาะ
ฉันไม่ได้เอาวีกบอกมา
อันนั้นน่ะแหม
ฉันไม่ได้เอาวีกบอกมาเลย
อันนี้กำลังใจได้พี่น้องคนนะก่อหัวให้กำลังใจ
แมน
<laughs> FC FC โอ้
เข้าไม่ได้นะคะเข้าไม่ได้นะคะ
กัน
เข้าไม่ได้นะคะ
กันนะคะตอนนี้ไม่ใช่เวลานะคะ
โอ้
เขาไม่ได้ใช่เวลาพบปะศิลปินนะคะช่วงนี้
บ่มาเบิ่งเพิ่นซื่อๆเป็น FC เพิ่นเพิ่นคือเป็นหยังเพิ่นคือนานเข้าไปชักรูปนำหมู่แท้ซั้นเดะ
เป็น FC เพิ่นบ่จ้า
แต่โดนๆเห็นแต่ผู้อื่น
เออ
ผู้ใหญ่บ้านแอบถ่ายสายจูงนะแอบอีหลีพี่น้องเบิ่ง
เออ ก็เลย เข้ามาเบิ่งเพิ่น เฮ็ดหยังอยู่ซั้นเดะ
เป็น FC คือหลังค่ะ
คลั่งไคล้กัน
เอาใคร
ใส่หัวใดล่ะ
ใส่หัวใจ
โอ้ <laughs> ฮ่าๆๆว่า
เอาเพราะอะไรบ่
<laughs> โอ้ พู้น <laughs>
ได้
เออ
ได้
โอ้
นี่ ช่วยด้วยช่วยด้วย
สิแม่นเฮ็ดใส่เด้ พู้น โอ้ ส่งให้ผู้ใดล่ะ โอ้ เบิ่งนี่
หนักมากเลยแบบ
<laughs>
โอ้แต่งหน้า
อยากสวยก็ต้องทน
นั่นผมเลยให้มาตามโอ FC มาตามบ่คะ
FC มาสาม
FC มาตาม FC ข้างไข่
นั่นแอบเบิ่งผู้สาวห้ามเขาเด้อแม่นค่ะก็สิได้
บ่ได้เข้าไปเด้อยู่ข้างนอกรั้วพี่ครับอยู่นำทางพี่
น่าสิได้กลับขออนุญาตบ่แม่น เก๊กรอเสยติ
<laughs>
สวัสดีค่ะพี่บีสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ แต่ที่คือส่งมา ไทย
เอาเบิ่งมุมสายจม
ช่วงนี้พี่ข้างรักผู้ใหญ่บ้านโอ้
ฮะ
ข้างรักวะ
ว่าหยังก่อ
ข้างรัก
ไม่ใช่ไม่ใช่โม
ข้างรัก
คะ
ไม่ใช่ข้างรัก
อะไรแม่
ช่วงนี้นางเหงา ก็คือว่าอยู่คนเดียวไม่ได้ไง ถ้าอยู่คนเดียวนางจะแบบว่า
ฟุ้งซ่าน
ถ้าอยู่คนเดียวนางจะต้อง ไปเดินตามถนนอย่างเงี้ย นางก็เลยต้องให้แม่เป็นเพื่อนนาง
โอ้ยก็ธรรมดาล่ะเนาะ
กระซิบใส่หูตลอดเลยว่า
อุ้ยมันอะไรสักอย่าง
นะคอยอยู่คนเดียวบ่ได้ คอยสิฟุ้งซ่าน
ฮะ <laughs>
โอ้ก็เลยต้องอยู่เป็น
ตอนนี้ใช่นางต้องเกาะติดแม่ตลอด
อืมว่าไปละ
ใช่ใช่
แม่เอ้ยแนวใดสิดี <laughs> ว่าไป <laughs>
เป็นแบบนี้
มึงจะเราใส่เสื้อสองตัวในเปียง
เออ
มาบ่หอนบ่เอา
แฟชั่นแฟชั่น
มันหนาวมันหนาวมันหนาวธรรมดา
กูเริ่มจะง่วงแล้ว
มน
ล่ะ
เอียงเกาะมนรักลูกทุ่งพี่ขาวมาแอบเบิ่งท้องกาวตีนั่นเปิ้น
เออ บ่แม่นสิแม่นบ่พี่น้อง
สองอันเนาะ
พี่ขาว
มันอยู่
จาก
จองบอกมันจองบอก
ห
โมจริงๆได้
หนักหนักมาก
อมเอ่ย
อันมันบ่ได้มีอันนั้น
หอมดอก
ได้เอาอัน
กระถิน
ข้างหลัง
ร้องเพลงจีบสาว
เออเราไม่ติดตาม
รวยระริน
ร้องเพลงจีบสาวครับผม
เคล้ากลิ่นกองฟาง
อ้าว
บู๊ย
เอ็ดดี้
เอา
ตาหน่วยใดตาแท้ลูกหน่วยใดตาแท้
มันก็บ่เป็นหยังดอกใส่อันให้
หน่วยใดตาแท้
<laughs> บ่
เพราะมันจะจองนิดนึงเพราะมันบ่ได้มีบ่มีอันนั้น
โมโมทีพีได้เลยอ่ะ
พิมพ์ผิด
ได้แล้ว
บ่มีก่อนอันดัน
ค่ะพี่น้องไปไทย FC คือส่งเขินๆค่ะตอนนี้
<laughs>
สวัสดีพี่อ้อยค่ะสวัสดี
มาจอบมาจอบพี่น้อง
พี่บีว่าร้องเพลงจีบแล้วหนึ่ง อยากเขินครับขอย่อบอเพิ่นว่าคุณ
<laughs>
ชุดเขียวไหมอ่ะ
จำเนียน
เอาข้างไข่เพิ่นเป็น FC เพิ่น
โอ้ คุณล้ำ
อุ้ยเหมือนมันจะหล่นอ่ะลูกเหมือนมันจะหลุดอ่ะ
<laughs> พี่น้อง
โอ้ยเจ้า
บ่สนใจเฮาเลยพี่น้องเบิ่งเอาโลด
สีเขียวบอก
เห็นแล้วบินเนาะ
โอ้ยก้อนหิน แฮด
แต่ว่าแม่บอกสีน้ำเงินของยา
สวดๆจังหวะ
คุณล้ำทุกมือคือบ่หัวซาปันใดเห็นงามบ่ได้เนาะว่าซั่นนาน
สีน้ำเงินของยาที่มันมีแขนแต่ว่าพับแขน
ธรรมดาพี่น้องธรรมดาธรรมดา
นั่น
อย่าว่าอย่าว่า
นั่น
เห็นคนงามบ่ได้
มันจะหลุดอ่ะ
ข้างไข่
มันต้องตั้ง
<laughs>
สูงบ่ลูก
เห็นงามบ่ได้ก็สิแล้วมาบอกหัวบอกเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
แล้วผม
มา
บ่มีหยังเด้ที่แรกไล่อยู่ฝุ่นบ่ที่เด็ดถือมาทำท่าว่าให้ลูกถือกล้อง ยางน้ำกลนมาเอา
มาจอบเนาะ สิวางได้ซั่น
เห็นงามแน่บ่ได้
อืม
ทายทุกคนเป็นโมแมนค่ะ น้องโมกับน้องดีมแต่งหน้านำบอ น้องโมถ่ายเพลงนางเอกให้ FC เบิงแน่ตอนนี้ทีมผีอยู่นะคะพี่น้องค่ะเพราะว่ากับทีมพระเอกนางเอกกำลังเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอย่างอยู่ค่ะเพราะว่าเมื่อกี้สร้างกล่องเพิ่นนั่นพักนะคะพักบทหนึงนะคะ โมจาโมจ๋าสวัสดีค่ะพี่ภาวนา ให้แม่กบมาถือไลฟ์รอบๆแน่
สรุปแล้ว ให้ถ่ายบ่นี่
อุ้ยถ่ายตัว
พ่อถ่ายตัวรูปพ่อหายากมากเลย
บ่ถ่ายจังใดเนาะ รู
เอาชุดธรรมดากันว่าแต่งหน้าธรรมดาพุ่นล่ะ
ปที่ถ่ายน่ะมันรูปที่ถ่ายไว้น่ะเอามาโพสต์หมดแล้วเอามาโพสต์หมดแล้วมันจะเป็นรูปเก่าไง เราก็ต้องถ่ายใหม่
ใส่ชุดหยัง
ชุดเพชรด้วยตัวพระเอกเนาะ
โอ้ย
พระเอกในตำนาน
โอ้ย
เต้าโอ้ยเต้ามานพหลง ลาวหลงนางเอกค่ะแต่อู้เต้าเต้าพร้อม เต้ามานพไปตัว
เต้าพะนะ โอ้ยอย่าว่าเต้าเลยพี่น้อง
เต้ายังบัด เต้าเต้ายังคานพี่คำผิว เต้าเอาเต้าเอาบ่
<laughs> เต้าหูตวบๆ <laughs>
แบบนี้ดีแล้วถูกใจแห้งสันพี่ปล่อยว่าพี่พรสวยเด้อสันไล่หนีแม่น้องโม่แล้วมาแต่ใส่ยานอยู่พี่น้อง
เอาอัน
FC ครับ FC
เกือบคักเกือบแม่รู้ตัว
FCภิรดี
พาไปเบิ่งทีวีเนี่ย
ช่วงนี้นางเหงานางบอกว่าอยู่คนเดียวจะฟุ้งซ่านอยู่ผู้เดียวบ่ได้นางคิดหลายนางก็เลยบอกว่าจะเกาะติดก่อน เกาะติดสายจมเพราะว่าเราจมตลอดเวลาเด้ อีหยังก็ตามเว้าตลอดเว้าแบบว่าบ่ให้นางได้คิดอีหยังนู่นนี่นั่นพี่น้อง เว้าจนนอนหลับอ่ะ คิดเบิ่งโลด
<laughs> เว้าจนนอนหลับ ฟังเอาเด้อพี่น้องบัดนี้
เว้าจนหลับ
น้องโมน้องบีมไม่ถ่ายโปสเตอร์หรอ
ตี 3ก็ไม่หลับเมื่อคืนตี 4ก็ยังไม่หลับเลยนะแค่ว่าบ่บายโทรศัพท์เป็นหยังบ่บายเพราะหยังพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องสิสงสัยว่าเป็นหยังคือบ่นอน
เพิ่น
บ่บายโทรศัพท์อยู่ข้างๆเด้ คิดอยู่เอาโทรศัพท์ขึ้นมากันนะอยากเล่นนะว่าเจ้าของบ่หลับอ่ะพี่น้องก็สิว่าพี่น้องก็สิเห็นอ่อนแม่นบ่ก็สิว่าเอ้าแม่ใหญ่นี่เฮ็ดหยังอยู่คือบ่หลับบ่นอนเพิ่นสิว่านะพี่น้อง ก็เลยอดเอา สิไปหยิบไปได้ก็ สินะ
อ๋อ
ผู้ใดน้องโมอยู่หัวอัน FC ค่ะ FC แม่ค่ะเพิ่นมาแต่ทางทุ่งในบ้านพุ่นล่ะค่ะ โมไทยบ้านไหนมาจอบนางเอกข่อยเฮ็ดหยังว่าซั่น พี่น้องเบิ่ง บ่ไปใส่อีหลีนะอยู่สิล่ะพอหัวอยู่นี่แหมค่ะ
ไปบ่ได้พี่น้องไปบ่ได้บ่มีผู้คบ
<laughs>
พี่น้องสิเว้าฟัง ไปไสบ่ได้บ่มีคนคบ
อา
บ่าวแม็กมาจอบสาวพรกัน
โอ้ยก็ให้จอบแหน่เห็นว่าก็ได้
เปลี่ยนมุมอีกแล้วจากนั้นก็ย้ายไปเขียนหัน
เห็นว่าก็ให้จอบแหน่
สุดเรียบร้อยก็หมูกินง่ายแท้ปะ
เออ
ใส่โปสเตอร์ก็กินง่ายแท้ปะ
ไหน
เด้ สวัสดีค่ะพี่โสภาเชื่ออยู่ค่ะ
แม่ ปลายแห้ง ปลายแห้งนะ
เราคือสีข้าง
ได้แล้วได้แล้ว
เราคือสีข้างคักเนาะเล่าก็ติดขอบเวทีเลยค่ะสกสิทธิ์
ฝากจับมือแหน่ ฝากจับมือแหน่
เอามาน้อยหนึ่ง จับละ500
มานี่มานี่
นี่เอาไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
<laughs> ส่ำนี้ก็เอา อี
ที่ได้หลายก็มูว่าเดินเขา ตรงจุกวะ
ตอนนี้เขากำลังฮิตกัน
อ๋อ
อืม
ควันกับเรียม อ่านคนใหญ่สามารถเนี่ยใส่ครับเดี๋ยวหนูสิ อ๋อพ่อ เราสงสัยเราแปลมากบ่ค่ะพี่น้อง
เพิ่นว่าจังซี่พี่น้องเพิ่นว่าจังซี่ อันเพิ่นว่าจังซี่ อัน บ่กอติดจังไดบ่แม่นเนื้อคู่เด้พี่น้อง เพิ่นว่ากระดูกคู่พะนะ บ่แม่นเนื้อคู่เด้กระดูกคู่
อืม
เอาไปมาก็เลยว่าเออ คันกระดูกคู่ก็สิบ่ไปไสแล้วบ่ก็กอติดเจ้าไว้นี่ล่ะ
โอ้ยพอใจหลายเนาะ
ว่าใจ
คนจอบร้องเพลงจอบร้องเพลงร้องเพลง อ๋อพ่อร้องเพลงจีบบ่อ๋อพี่สามารถเราแปลภาษามา แม่เว้าจนว่าพ่อไปกินข้าวบนกำแพงบ้านติแม่ติ
นะ
แม่เว้าจมจนพ่อไปกินข้าวอยู่กำแพงเฮียน
โอ้ยบ่ธรรมดาเดิพี่น้องแม่ว่าหาเหมือแม่ว่าเว้ายากหลายพูดก็ไปกินที่ต้นมะกอกคุณแม่ว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องแพม เราหายบ่แม่เอฟซีข้างหัว
บ่หายจักเที่ย
พี่น้องเปลี่ยน
ให้พี่น้องให้คือเบิ่งโลดว่าเราบ่เคยได้หายลูกหายเต้าเราบ่เคยหายนี่เด้ ใจดีคักคัก
<laughs>
แต่สายจมนี่ทั้งจมทั้งโหดอย่างเดียว
นั่งอยู่กับเปลี่ยนมุม
ย่างหามุมตัว
ก็
หามุมตัวว่ามุมมันหันบังเด้
โอ้
เออ
โอ้สร้างบัง
มาสร้างบังหาหมองบ่บังพุ่นเห็นบ่
โอ้สร้างบังก็เห็นหน้า
ไอ้บ่เห็นหน้า
โอ้สร้างบังก็เห็นหน้าพี่น้องบังอีกแล้วบังเราอีกแล้วเลย
ขอโทษขอโทษขอโทษค่ะกินไปแม่อยู่
โอ้ยเห็นว่าก็ได้เนาะข้อยก็คลั่งไคล้เนาะ
เอาเปลี่ยนมุมไหมโอ้ยค่ะอย่าบังเล่า
ดีเลยล่ะข้างไข่บ่ข้างไข่
อะไรก็
สั่งใคร
ดีแล้วข้างไข่น่ะบ่ข้างไข่
โอ
คัน้ข้างไข่แล้วมันสิยาก
<laughs> คลั่งไคล้ จังว่ากัน
แล้วคุณจะลงมาเดี๋ยว
เอาสิไปท่าอยู่หน้ากล้องเด้อ ไปเร็วๆแหน่
อ๋อน้องหาย
เด้อ
อายไหมสวยเลย
โอ้ย
อุ้ยพุ่นน่ะปาดคือสวยแท้
ใช่
ลูกสาวข่อยพุ่น
อิหยังสวย
พุ่นน่ะ
งามเลย
เดี๋ยวเริ่มบ่เสือ
อาลาเดอเวอร์
เออ
ดีใจมากจีบ
ต้องประมาณนั้นตัวเนาะ
นี้ค่ะ แม่พ่อสวยค่ะกินแล้ว
ไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ
พ่อใหญ่จอบอย่าตอบแม่หลายอ๋อพ่อใหญ่อย่าจอบแม่หลายพี่สามารถเราเปลี่ยนภาษามา
อืม
พ่ออย่าจอบแม่หลายพ่ออย่าจอบแม่หลายแล้ววะ โอ้พ่อก็เสียงออก
ส่ำนี้ล่ะจังว่ากันโอเคไปแล้วครับ
พาไปเบิงในโม่สัตว์
ไปถ่ายอยู่หน้ากล้องเด้อ
ไม่หรอกไม่พาที่นอนนาไปดูหรอก เรื่องอะไรจะพาไปดูล่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องเอามาชมในคลิปนี้ครับ
ไม่พาไปดู